สี่ห้า ข้างเนี้ยสี่ เอาวิวมา วิวมาเออเจออยู่นี่ก็ได้
วิวไหน น้องวิว
จุดธูปเลยบอ
เอาไปวิวจุดธูป มาอยู่ข้างหน้าเลย มีกี่ท่าน
พี่เนี้ย พี่เนี้ย
ตุ้ยก็จะพามา ตุ้ยก็จะพา
อ๋อ ไม่บอก
ว่าเราจะเรื่องอะไร
พี่ลาวาน
เวลาเราทำที
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชย ชย ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค กิริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชย ชย ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค กิริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชย ชย ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค กิริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
เนี่ย มันจะตื่น ก็มันยังไม่สว่าง มันยังหาวอยู่เลย หนึ่งหาวแล้วนะ เหลืออีกสองหาว
เจ้าภาพคุณบุปผา ตรีสุวรรณ แก้บนเรื่อง ให้นางสาวภัสรา ตรีสุวรรณ ให้แม่ไม่เป็นมะเร็งจากการเป็น ที่รังไข่ เนื่องจากปัจจุบันผลเลือดที่ตรวจค่ามะเร็งลดลงเป็นปกติแล้ว มดลูกขนาดเล็กจึงได้มาแก้บนตามที่ได้กล่าวไว้กับองค์ปู่ มีนางรำ9คน ค่ะผลไม้9อย่างไข่9แผงใบ ไข่99ฟอง บายสี1คู่นะคะ ก็ขอให้คุณ บุภาจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการทำธุรกิจการงานการเงินก็ขอให้ธุรกิจการงานการเงิน จงประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่ องดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน